สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ อันนี้ก็มา เที่ยวที่ฝายน้ำล้นเนาะฝายน้ำล้นใกล้บ้านนะครับ วันนี้ก็มีหมอกนะมีหมอกเหมือนเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้หมอกบางกว่านะครับบางกว่ามากเลยนะ <coughs> ขอไปครับนะเพราะวานนี้หมอกมันมาทางนี้นะ แล้วมันก็มาลอยเหมือนลอยมาตามลม แต่ผมมองไม่มีลมนะมันมาตามน้ำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเหมือนลมพัดอะ แต่ผมก็ต้องจบคลิปก่อนเนาะเพราะว่าผมก็จะได้ไปทำคลิป ที่ เดินเล่นนะคลิปที่พายตัวเดินเล่นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายได้ประมาณนึงนะ เพราะที่ผมบอกอะเพราะต้นมันเขาตัดไม่หมดไงมันก็เหลืออยู่ประมาณ 20-25% เนาะ ที่เทียบจากฝั่งหนึ่งนะฝั่งเดียว คราวนี้ ผมก็ ไปถ่ายได้นะว่ามีต้นมันบังเมื่อกี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้ FC เกียนปั๊บนะใครขี่รถผ่านก็มองเห็นผมนะแต่ผมไม่ถ่ายคลิปนะ พวกเมื่อวานนี้ ตอนนั้นผมยังไม่หลับผมเห็นเหมือนมีมอเตอร์ไซค์ ขี่เข้าขี่ออก ก็ประมาณเที่ยงๆเหมือนเขาไปกินข้าวแล้วพอเขาไปกินข้าวกลับมาเขาก็มาทำงานต่ออะไรเงี้ยสักแป๊บนึงผมก็เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออก ผมก็ไม่สนใจเพราะอะไรผมคิดว่ามันคงเสร็จแล้วแหละเพราะว่า มันเหลืออีกนิดเดียวเองนะ นี่ก็ นะ บรรยากาศก็ดีนะ FC บรรยากาศเช้าๆนี่ ปีนี้ไม่ค่อยร้อนนะแต่ก็ร้อนนะ มันยังไงอะมันไม่ร้อนเหมือนปี66 67โอ้ปี67นี่แทบจะตาย FC ปีที่แล้วนี่คือ วันที่14 เมษายนเนาะที่ผมเอาลำโพงไปเปิดบ้านเพื่อนรุ่นน้องอะ โอ้ยแบบเพื่อนมันก็ยังอืดอาดลีลาโอ้ยก็จะเปิดกันก็เที่ยง บอกนี่ไปตั้งเรื่องบอกมันก็เฉยๆเราก็แม่งจะเอายังไงวะไอ้ห่าเราก็คิดในใจ FC ใช่ไหมผมกับน้องชายเขาสองคนไปตั้งพากันไปตั้งลำโพงกัน โอ้มือจะไหม้ FC แบบแค่ตู้ลำโพงก็โดนแดดอ่ะ มันร้อนมากนะ FC แล้ว15ใช่ไหม ที่ว่าเพื่อนรุ่นน้องเขาไปไหนไม่รู้แหละ นะผมขอ เอาง่ายมันก็พูดได้อะไปกับลูกชายเฒ่าแก่เขา ลูกชายเฒ่าแก่เขาพาไปไหนอีกอำเภอนึง ผมก็ยกลำโพงไปเปิดบ้านเพื่อนผมเพื่อนที่ซ่อมสบายผมนี่แหละ โอ้ยพอจะตั้งตู้ดอกก็ไม่รู้ว่าดอกขาดอีกเนาะไอ้ดอกกิ๊บที่รู้ว่าขาดอะมารู้วันที่15นะ ผมก็ต้องยืมมอไซค์แม่เขาอันนี้ ไปเอาดอกลำโพงมาสับกันอีกโอ้ยเนาะ นะผมจับตู้ลำโพงอะไรคนเดียวแบบผมไม่มีถุงมืออะแล้วตอนนั้นตอนประมาณ เท่าไหร่วะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยโอ้ยตายยิ่งร้อนด้วยตาย FC มือแทบพองอ่ะนะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้วันที่6เองเนาะ6 7 8ที่จริงอ่ะ ปีที่แล้วใช่ไหมที่บ้านเพื่อนผมก็กลับมาเขากลับมาวันที่8เนาะ อันนั้นก็ใกล้สงกรานต์ไงพ่อเพื่อนเขายังบอกให้ผมเอาเครื่องขยายไปเปิดเด้อ วันสงกรานต์อะไรแกก็บอกผม อ่ะ อันนี้แกไม่บอกแกคงคิดว่ามันยังไม่ใกล้วันหรอมั้งโอ้ยมันก็เลยตั้ง 7-8 วันน่ะเหลือเป็นอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวนี้คือแค่เดี๋ยวคืนนี้แหละคืนนี้ที่จะถึงอ่ะ ผมก็ต้อง เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวก็ต้องเช็คภายในเช็คเจ้าตาหวานนะให้ดีนะ เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเดินเล่นนะจะมาเช็คให้ดีนะ ก็ เดี๋ยว ก่อนตี 3จะออกไปจะได้ไม่ต้องมาเช็คอะไรจะได้สตาร์ทเครื่องขับไปเลยนะ นี่รอเขาบอกก่อนนะผมถึงค่อยจะสับดอกสับอะไร คิดว่าจะสับตู้เสียงกลางตู้เดียว ตู้ใบ12อ่ะ เพราะว่ามันเป็นดอก MS ใช่ไหมแล้วผมไม่ได้เล่นหนักอันเนี้ยไปเล่นบ้านเพื่อนรุ่นน้องมันเล่นหนักผมว่าจะเอาคานี้ลงนะ เอาคานี้ไอ้มรกตมาร์คทูทำเป็นกลางไปเลยนะ เพราะทุกทีผมจะเล่นเป็นเบสใช่ไหมล่ะถ้าเปิดบ้านผมเองนี่เป็นกลางแล้วก็เขามีตู้เบสของเขา ผมไม่ยอมอ่ะปีที่แล้วดอกผมขาดหมดนะ ปีนี้เอาแม่งตู้เบสได้ขาด FC รอดูดอกเขาจะอึดขนาดไหนใหญ่เดี๋ยวผมจะรอรายงานให้ FC ได้ฟังนะ แต่ต้องพ้นสงกรานต์ไปก่อนนะ เนี่ยเขาพ่อเพื่อนเขายังไม่บอกเลยว่าให้ผมเอาเครื่องขยายได้ไปเปิด เพราะไม่ FC อย่าว่าอะไร อย่าว่าอะไรผมอย่าว่าอะไรแกนะ เนี่ยเมื่อวานนี้มันแค่วันที่5เองใช่ไหมวันนี้ก็วันที่6ผมว่าแกคงคิดแต่มันยังไม่ถึงวันมันยังไม่ใกล้อะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย เดี๋ยววันเนี่ย แต่ที่ผมจะพาแม่ไปใช่ไหมก็ไปที่โครงการน้าเขา ที่แม่ผมบอก ก็วันที่7ก็วันเกิดน่าจะเป็นวันเกิดน้าก็ไปทำบุญตามวัดตามอะไรเนาะ วันที่8ก็น่าจะพาน้องไปเที่ยวทะเลนะ วันที่9 นะ วันที่9นี่แม่ผมบอกว่า ถ้าวันที่9ถ้า มีโอก็ต้องกลับแต่วันที่8แต่ว่าถ้า วันที่9แม่ผมไม่มีโอก็กลับวันที่10เนาะ มันเป็นวันหยุดเขาแต่ว่า มันเป็นวันออฟเขาอะแต่ถ้ามีโอแม่ผมก็จะมาทำโอไงนะ แล้วก็แม่ผมได้ทำงานวันที่11กับ12 2วัน แล้วหยุดแกอยู่กะกลางวันด้วยโชคดีนะ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยแกทำงานกะกลางคืนคืนแรกแต่จริงอ่ะกะแกน่ะจะยาวไปจนถึงวัน ที่อะไรวะ วันที่8นู่นแหละแต่ว่าแกลาไงนะ ก็ที่ผมเล่าให้ FC ฟังไป น่าจะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมั้ง เขา นะผมก็คงอยากพาน้องไปเพราะว่า นะผมก็ยังพูดเลยนะเขายังคิดไอ้นี่อะไรนะสาอะไรนะ สันนิษฐานนะ เพราะมีช่วงหนึ่งที่ผมโทรแม่ผมโทรไปเล่นด้วยนะบอก อะไรน้องเขาอยากไปทะเลแล้วนะผมพูดให้แม่ฟังนะ ผมก็ที่พูดเขาได้ยินมา 3-4 วันติดเลยนะ ว่าอย่าไปทะเลอย่าไปทะเล นะผมก็เลยไอ้นี่สันนิษฐานว่า น้องอะคง ไปได้ยินเพื่อนที่โรงเรียนพูดแน่ๆเลยนะ ว่าประมาณว่าฉันไปทะเลมาอะไรเงี้ย เพราะว่าเด็กวัยนั้นนะมันพูดได้อยู่แล้วนะไม่เพราะน้อง ก็ไม่ใช่แค่3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบแล้วนะ นั่นแหละก็ นะเขาก็ยังไม่ว่างด้วยแม่ไม่ว่างด้วยคันนี้พอว่างก็เลยพาไปนะ แต่ที่ผมบอก FC อ่ะดีนะที่ผมอะไรนะ ปฏิเสธเพื่อนรุ่นน้องไปว่าจะไปกรุงเทพ ที่ผมเลือกไปกรุงเทพเพราะอะไรนะ ว่าทางเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยมันยังไง FC มันไม่ค่อยมั่นคงนะ ว่าจะ ไปดีหรือไม่ไปดีนะ แล้วคราวเนี้ย แผนมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ FC เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า เนี่ยครอบครัวเขาก็กลับมาตั้งแต่วันที่31เย็นวันที่31มีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายวันแล้วเนาะเกือบอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วนะ เนี่ย ถ้าผมว่าสมมุติว่าถ้าผม ปฏิเสธทางแม่ทางน้าแล้วผมไปกับเพื่อนนะ ใช่ไหม ผมก็ต้องมากลับแผนใหม่อีก เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะเขาต้องวันลงวันลาเขาอีกอ่ะ ใช่ไหม ผมบอกตรงเลยถ้าเพื่อนรุ่นน้องผมแบบถ้าเป๊ะเป๊ะมากกว่าเนี่ยถ้าบอกผม confirm ผมเอาง่ายถ้าเขา confirm ผมอ่ะผมก็กล้าที่จะปฏิเสธ ทางแม่ทางน้าไปนะว่าจะไปเล่นน้ำกับเพื่อน แต่ก่อนหน้านั้นที่ว่าแม่ผมบอกว่าน้าจะพาไปเงี้ยแต่แม่ผมไม่ได้บังคับนะ แต่ว่าเขาก็บอกจะไปงี้งี้ คราวนี้ผมก็เลยปฏิเสธเพื่อนไปนะ ผมก็แค่บอกวันที่6ที่7อะไรเนี่ยพี่คงไม่ได้ขึ้นไปหาเด้ออะไรเงี้ย เพื่อนผมก็ครับครับพี่ นี่เขาจะมานี่วันไหนก็ไม่รู้นะ แต่วันที่11 12อ่ะผมไปนั่งเล่นบ้านเขาอยู่แล้วนะเพราะว่า เนี่ยอย่าอีกสักหน่อยเวลานอนผมก็เคลื่อนละ ที่จริงอ่ะมันยังไม่เคลื่อนนะผมก็มานอนบ่ายทุกวันนี่แหละ เที่ยงบ่ายทุกวันนี่แหละ แต่เมื่อวานเนี่ยมันตึงๆก่อนจะหลับอ่ะ ผมเอาโทรศัพท์ Oppo เครื่อง A54 ดูหนัง YouTube เนี่ย มันตึงๆอันนี้ผมก็เลยแบบรู้สึกตัวก็เลยสับเป็นโทรศัพท์เครื่อง A3s แล้วก็นอนดู YouTube จนหลับทิ้งโทรศัพท์ไปอ่ะ หลับทิ้งโทรศัพท์ไปเนาะ แล้วก็หลับ แต่ผมมาตื่นเองนะ FC ประมาณ 4:30 หน่อยๆมั้ง ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ37หรือ40นี่แหละ พอซึมซึลึกขึ้นมาแมวผมอ่ะไอตัวสีบอลอ่ะมันก็มาหยอบมันก็มา มันคิดว่าผมไม่หลับมั้ง มันก็มาขึ้นมาไต่อะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ดุมันนะ พอผมก็ลุกขึ้นมาผมก็มานั่งเล่นกับมันต่อผมก็ลุกขึ้นมาเตรียมตัวไปส่งแม่ กลับมาก็เอาเจ้าฟินไปเติมน้ำมันนะ เจ้าฟินไปเติมน้ำมันแล้วก็ มาให้ข้าวหมาแมวแต่ให้ข้าวหมาแมวก็แหละค่อยเอาฟินไปเติมน้ำมัน แล้วก็ไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนนะ นั่งเล่นบ้านเพื่อนแต่เพื่อนไม่อยู่นะไปเล่นน่ะกับพ่อเขากับ ญาติเขาน้องชายเขานะผมก็ไปนั่งเล่นงี้ของผมตลอดแหละนะ 3-4 ปีที่ผ่านมานะ เขาเล่นเกมกันนะผมเข้าไม่ได้ไงมันได้แค่4 คนน่ะ ก็มีพ่อเขา ลูกพี่ลูกน้อง น้องชายแล้วก็เพื่อนผมก็4 คน มันก็ไม่ได้5 คนผมก็ไม่เป็นไรนะ ผมชินนะ FC นะ แต่แบบเนี้ย ไม่เราก็ไม่อยากขอเขาเข้าไปเล่นด้วยก็เกรงใจไงพ่อแล้วเราไปเล่นกับเขาพ่อเขาก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า เขาไปเล่นด่านอะไรนะไอ้เนี่ยเกมเนี่ย Free Fire ไปเล่นโดดร่มผมไม่ถนัดเลยโดดร่มอ่ะ ผมเจอสอยร่มมาหลายครั้งอะไอ้โดดร่มเนี่ย แล้วคราวนี้ทั้งเพื่อนทั้งญาติทั้งน้องเขาต้องมาแบกผมอีกนะ ถ้าไม่แบกก็คิดซะว่าเขาเล่นกัน3 คนอ่ะ แล้วมือผมก็ไม่ไหวด้วยในการปัดอะไรเงี้ยหมุนอะไรเงี้ยโอ้มือผมช้ามากเลยนะ ผมจะถนัดเล่นแต่นี่ไอ้อะไรนะCVC ผมถนัดเลย แต่ CVC อ่ะผมก็ไม่ค่อยเล่นนะพวกแรงอ่ะ เพราะคนเราเวลาแรงมันตกมันหัวร้อนด่ากันชิบหายเลยนะ ผมยังโดนเลยนะ ผมก็เลิกเล่นธรรมดาผมไม่ได้บ้าลงบ้าแรง ผมก็เล่นธรรมดานี่แหละ 4v4 ธรรมดา บางครั้งไปเล่นน่ะ เราก็ไปเจอเพื่อนที่ว่าไม่ตึงนะเราต้องเป็นคนแบกก็มี เพราะอย่างว่าเราเรียนใช่ไหมมันก็มีคนที่เก่งกว่าเรามีคนที่ด้อยกว่าเราเราก็อาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดก็ได้อะไรเงี้ย เหมือน FC เรียนโรงเรียนอะ ตั้งแต่ประถมยันม.3 อะ FC อยู่โรงเรียนเดียวอะโรงเรียนนั้นก็อาจจะมีป.1 ถึงม.3 ก็ได้ FC อาจจะเก่งที่สุดของห้อง หรือเขาอาจจะมีทับ5ทับ6ทับ2ทับ3 FC อาจจะเก่งที่สุดในทับนั้นก็ได้ในชั้นเรียนเดียวกันแต่ถ้าวันหนึ่ง FC ไปเรียนสายสามัญอ่ะ4 5 6อ่ะหรือไปเรียนการอาชีพอะไรก็แล้วแต่ FC อาจจะเจอคนที่เก่งกว่า FC ก็ได้นะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับนะ ผมก็ไม่ใช่คนเก่งที่สุดผมก็ เอาง่ายๆเหมือนเราไปเจอเพื่อนมากกว่า ถ้าเจอเพื่อนเขาแบกเราได้โอ้เราก็ชนะแต่ถ้าไปเจอเพื่อนที่เขาแบบแบกเราไม่ได้เราต้องแบกเขาอันนี้ก็มีสิทธิ์แพ้นะ ถ้าฝ่ายศัตรูเขาตึงกว่านะ นี่ผมตื่นมาผมยังไม่ได้เล่นเกมเลยผมก็โทรศัพท์มาชาร์จแบตไว้ ไม่อยากเล่นอ่ะคือกลัวแบตมันหมด นี่แหละข้อเสียของพูดตรงๆนะบริษัทไม่ต้องมาฟ้องผมนะผมพูดตรงไปตรงมานะ Oppo A3 ที่ใช้เนี่ย รู้สึกว่าแบตหมดเร็วเทียบเท่าเหมือนกับ Oppo A54 ใช้มา 3-4 ปีแล้วยังไงไม่รู้อ่ะ แบตมันหมดเร็วมากนะแต่มันชาร์จไว เอาง่ายๆถ้าใครจะใช้รุ่นนี้นะต้องพก power bank ติดตัวนะในความคิดของผม แบตหมดเร็วจริงนะ วันนั้นไปนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนรุ่นน้องอ่ะไปนั่งเล่นแต่ตั้งแต่สายๆประมาณ8 โมงมันก็เล่นเกมกันลากยาวมาเลย โอ้ยมือโดนบันได แต่ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละ ผมต้องยืมที่ชาร์จแบตเขามาชาร์จอ่ะ แล้วก็ตัวเองก็กลับมานอนเล่นอยู่บ้าน แล้วก็มาชาร์จแบตโอ้ยกูรำคาญเสียงนกเท่านกกาเหว่าใช่ไหมเนี่ย นะ ก็ ยืมเขามาชาร์จแต่พอผมก็กลับบ้านนะมาชาร์จต่อแล้วก็กลับไปเล่นต่อประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนี่แหละนะ นะแต่ถ้าเพื่อนผม เนี่ย วันไหลเนี่ยถ้าเพื่อนผมก็ไปไม่ได้จริงๆผมก็ว่าจะเติมน้ำมันเจ้า สปาร์กก็ได้ ผมว่าจะขี่มอไซค์เนี่ย ไปเล่นน้ำขี่ไปให้เขาสาดอยู่คนเดียวผมอ่ะ <laughs> โอ้มันพูดตรงๆ FC มันจะนอนอยู่บ้านมันก็เสียดายโอกาสนะ สงกรานต์ปีนึงครั้งหนึ่งอ่ะแล้วคิดว่าปีนึงอ่ะอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างปีนี้ FC อายุ15ปีหน้า FC ก็อายุ16แล้วนะ แล้วคิดดูว่าเราเสียโอกาส มาเท่าไหร่ตั้งแต่โรคโควิดมาเนี่ย นะ ปี 2020 ก็ไม่ได้เล่น ปี 2021 ก็ไม่ได้เล่น ปี 2022 ก็ไม่ได้เล่นนะไหม3 ปีแล้วนะ เพิ่งมาได้เล่นเท่าไหร่ เมื่อประมาณปี 2023 แต่จริงๆอ่ะไอ้กฎที่เขาคุม โรคระบาดเนี่ยเขาเริ่มมาอ่อนลงตอนประมาณปลายช่วงประมาณกลางปีประมาณกรกฎาคมปี 2022 นั่นแหละแต่มันก็ผ่านสงกรานต์มาแล้วไง ก็ปีนั้นแหละที่ผมบอกว่าที่คนบางคนเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าให้เล่นสงกรานต์ได้คนก็พากันบางคนนั่งรถโดยสารมาจากสมุทรปราการนะเพื่อจะมาเล่นน้ำที่กรุงเทพ โอ้ทางฝ่ายปกครองอะไรเขาต้องไปแจ้งไปให้ออกอะไรเงี้ย มันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ก็แหละก็เพิ่งมาเล่นได้ปี 2023 ปีที่แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ไปบางแสนนะเงินไม่มี เงินหมดไปตรงไหนเช็ครถตาหวานนี่แหละ ก็ไม่ได้ไป นะก็เราคงไม่มีบุญไปเนาะ ได้ไปก็ได้ไปไม่ได้ไปก็ช่างแม่งเถอะนะ ไม่รู้โชคชะตากรรมใดของเราเนาะ ทำให้เรามีเพื่อนน้อยน้อยนะ ถ้าผมมีเพื่อนเยอะกว่านี้ก็ชวนเพื่อนคนอื่นไปก็ได้นะ แต่อย่างนี้ทำไง เพื่อนน้อยเหลือเกินนะ โอ้หมอกก็ ดูสวยใน FC นะตรงนู้นน่ะ อ่ะครับ FC ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับไป ทำคลิปด้วยนะพาไอ้โจ้มาเดินเล่นแล้วก็ เช็ครถเช็คอะไรนะกวาดบ้านอีกนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าไม่ได้พาไอ้โจ้มาเดินเล่นนะผมจะถ่ายคลิป FC กับลากยาวไปเลยนะจนมีคนมาก็ได้นะ แต่ครั้นี้เราสงสารมัน FC สงสารไอ้โจ้ มันไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเผลอมันก็ไม่ได้เดินเล่นอีกปล่อยมันมาก็ไม่ไปไหนถ้าเราไม่ไปด้วยเนาะ นะ แต่ถ้าถึงคราวที่ เราไม่ว่างพามันจริงๆก็ไม่ได้พามันมาแหละนะ พอเราปล่อยมันแล้วมันขี้กลัวเกินไอ้โจ้ มันก็ไม่ไปแม่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันทำท่ายึกยักยึกยักเหมือนเนี่ยอารมณ์เหมือนที่ผมพามาเดินเล่นนะแต่ผมก็ไม่พามันไปเพราะผมไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องผมไงนะ อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงแบบไหนนะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าทำคลิปให้ฟังเนาะก็ ถ้าผมกลับมาจากกรุงเทพเร็ว ก็น่าจะมา วันที่ 9 วันที่ 9 ก็น่าจะมาทำคลิปให้ FC ได้ชม แต่ว่าถ้าผมกลับมาช้าวันที่ 10 ก็น่าจะทำคลิปให้ FC ได้ชมเนาะ แต่ว่า 11 12เนี่ยผมน่าจะมาทำคลิปให้ชมอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปฝายหรือคลิปเดินเล่นก็ไม่รู้นะ เร็วสุดก็วันที่ 9 ช้าสุดก็วันที่ 10 นะครับนะเพราะว่าคืนนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางแล้วนะ เดินทางไปรับแม่ที่โรงงานนะ แล้วก็ต้องเดินทางกันอีกนะ ใคร อยากรู้รายละเอียดก็ไปดูคลิปเดินเล่นก็ได้ผมอาจจะพูดลงไปในคลิปนั้นเพราะอันนี้ผมต้องรีบพาโจ้ไปเดินเล่นก่อนนี่ถ่ายมาจะ20 นาทีแล้วนั่นเนี่ยนะครับ FC ก็ประมาณนี้กันเนาะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ